สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ
เนาะ
แล้วตัดทำไมไม่ถอด
เจริญมงคลชา
มงคลลาว
ไม่หมุนเอา ตัดทำไม
สายก็ไปที่นี่
หมุนไม่ได้บ่ มันหมุนไม่ได้
ไม่ได้น็อตมันเสียแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บ ตัดยางเดียวเหรอ
น็อต เข้าจมูกอีก
เขาตัดแต่ไอตัวนั่นมันอะตัวเมีย สี่ตัว
เข้าจมูก
พอละมั้งมันหลุดละมั้งยัน
ตัดหมดเลยทั้งหมดเลย เกี่ยมาเคาะลงเลยเจ๊
โอ้พอแล้วมันหลุดแล้วโอ้
ได้เอาไอ้ ไขควงอ่ะ มาเคาะออกก่อน เกี่ยวก่อนเกี่ยวทางโน้นดิเกี่ยว แก้มไปทางโน้นเอ็มนั่นแหละ
จะกลัวอะไร ใช้มือจับเลยเหรอ ให้สายันลองใช้มือจับดู
แต่เราไปจับมือนั่น
มายันหยิบลงมาเลยมาไว้ข้างล่าง ให้ลองหยิบโชว์หน่อยดิยัน
ไม่ใช่ปอบนะ
หยิบมาถือโชว์หน่อยก็ได้
ไม่ยอมทำหน้าที่ถ่ายคลิปเลย ไม่ได้ไปไหนเด้ทั้งวัน
กระโดดตรง
ไปหาผู้ชาย
ให้ประพาสป่าเนาะ เดินจนเกือบไปถึงรถโอ้
โอ้
นั่น
มือมันลั่นไปเอง
เดี๋ยวเปิดคลิปตามหลัง
จะดีตีมันจะมืดเลย
ร้อนเด้อ
อะไรน็อตอะไรเนี่ย
ดึงเลย ดึงออกเลยอย่าง
สาย
แล้วก็โดนสายแล้วโอ้
น้อยไปไม่ไปอีเดี๋ยวไต่มั่งเลย
ใช้มือจับเลยเนาะ
นี่
หลุดแล้ว
เดี๋ยวจัดการหนึ่งตากล้องเลย เดี๋ยวโดนขายเลย นั่นแหละหลุดแล้วชิ้นหนึ่ง
แค่เนี้ย
เอานี่ทำไมไม่ออกวะ
โอ้ใช้มือก็ได้หรอกลูกพี่มันไม่ร้อนหรอกข้างล่างอะ
โอ้น็อตบักใหญ่เลยเว้ย
แล้วทำไมมันยังไม่ลดอีก
น็อตบักใหญ่น้อยถอดเอา คราวนี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ขายอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ขายอะไร
ไหน
เมื่อกี้ที่ขายอะ
นม
ดีไลท์ <laughs> อันนี้นมเปรี้ยวปะ นี่ยาคู <laughs> ไอ้เกี้ยว <laughs> ดูเหลือน็อตตัวใหญ่อะ
ขาดยัง
ขาดแล้วต้องคอขึ้นบน
อ๋อ
เอาเสือปูนอนทั้งหมด
นอนไป อันนี้ตัดเสร็จหมดยังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว เจยกมาเจ ยกเยอะนะ โอ้โหนี่ก็มันตกมาหนีบหัวคอยแล้วเนี่ย
ทำบันไดได้ไหมวะ ทำบันไดขึ้นไป บันไดขึ้นทำไมขึ้นไปก็ทำห้อง
ห้อง
ทำบันไดเนี่ยขึ้นไป
ตกมาตุ๊บหน่อย
นอนเล่น ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเจ๊ก่อน
ขึ้นไปเล่นเน็ตเล่นไฟ
เล่นอะไรฟะ
ได้ไหม
เสร็จแล้ว
หลุดยัง
โน่เอาขึ้น เอาเจ๊ดึงออก
นี่ดึงออกถา
มันไม่ออกมันไม่ออก
<laughs>
เดี๋ยว
ยังไงเลย
มันไม่ยอมออก
หนูน็อตหลุดแล้วเหรอ ตึ๊บ
เดี๋ยว
นายกำลัง
คิดถึงหน้าเมียเนาะ
เอาเสร็จดัง อะไรอีกจ๊ะ
คิดถึงหน้าเมียแล้วก็ตรำตรำเลย
น้ำไม่น่าเรา
นี่ไม่ตามไปกระทืบถึงนู่นนะ ไปหาผู้ชายพวกนี้
ตรูโปร ประเด็นนุเปียจิกรงตรูโปร เดี๋ยวข้ามลอง
เดินจนปวดขาหมดนะ
ไม่อยากรู้
นี่ถ้ามันใหญ่แป๊บเดียวแค่นั้นแหละไม่ถึงชั่วโมงหรอกได้กลับมาแล้ว อ้าวต่อไปทำอะไรอีกจ้าสายัน
นี่วัดเดียวกัน เนี่ยไก่มาไข่ตัวนี้เลยสอง กี่ฟองมันเยอะอยู่นะเจ๊ไก่ไข่กี่ฟอง
ไม่ได้นับเลย
เนี่ย
แต่ก็เยอะอยู่
มาชุดมัดตอนแรกไม่มัดอีกนะหมุน1 2 3รอบไปนั้นแค่นั้น มัดแล้วตอนนี้มันมัดแล้วฟรีแล้วมัดแล้ว
เป้า
อันนี้
อืมโห
เดี๋ยวจะรื้อออยหมดเลยโมดิฟายใหม่ เดี๋ยวซีคอมเมนต์อีกเอ้ยอย่าไปทำอย่าไปอะไรอีกเลย
ดูดิ
อันนี้เก๊รื้อเรือมาล้างทำความสะอาด
อืม
ทำความสะอาดก่อน
มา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 เป้ามา มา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  มาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม อืมโห
เนี่ยตัวนี้ของเราถ้าเกิดไปแปลงได้เลยเนี่ย ของเราแปลงให้มันเป็นแบบใส่เกลียวแล้วก็ขาเขี่ย เอาชุดเนี้ยมาไว้ตรงนี้
อืม
ให้มันดึงทางนี้สุดปุ๊บให้ชุดนี้มันเขี่ยไปนู่น นี่ พอเวลาชุดนี้มันดันไปปุ๊บ ได้ไหมวะ ไม่ได้แล้ว ต้องเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ย่นมาอย่างนี้ มาใกล้ๆเวลาตัวนี้มาหลังอย่างนี้ เดี๋ยว ตัวนี้หมุนมาหลังอย่างนี้ ตัวนี้หมุนมาหลังปุ๊บ ขาเคลียร์ต้องมานี่ นี่สุด ผมไปทางนี้สุด ปรืด
ได้ไหล
ให้ขาเคลียร์มันวิ่งมาแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ของเราได้คันใหญ่นะ
อืม
อันนี้มันไปที่นี่มันก็ ยังไงล่ะ มันก็เราจะเปลงมันแบบนี้ดีว่าคันใหญ่ ผุเหล็กผุใช่ไหม
อืม
ผุ
อันนี้ก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยดู
ล้างก่อน รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอันนี้รื้อไปนี่เหมือนคันเล็กเลยคันไม่ค่อยใหญ่
ฝุ่นจน <laughs>
คัน
ดู โอ้โหต้องล้างเนาะ อือหือ เปาปล่อยเปาปล่อย
ยิงตัวนี้
ปล่อยปล่อยปล่อย จ้า เบื่อลิงเกาะเอวตา
งานนี้มีตัดครับงานนี้ ตัด อีกไม่นานเดี๋ยวจะได้ขึ้นอีกประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อสีพ่น ช่วงล่างก่อน เดี๋ยวทำสีช่วงล่างพรุ่งนี้ แล้วก็ทำสีช่วงล่างเสร็จปุ๊บก็จะเอาตู้นี้ขึ้นเลยล้าง เดี๋ยวจะล้างละ
เจ็บเอามานี่พี่หน่อย
ฮะ เดี๋ยวจะล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตู้นี้ขึ้น ลูกก็ติดพอลูกเนาะ
ดูบ่
<laughs>
<laughs>
ได้เจ๊เขียวล้างเจ๊เขียวมาล้างให้เจ๊เขียว ล้างทำความสะอาดในตู้นี้
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปถึงก็เจ๊เขียวว่าล้างไม่ได้ล้าง
ดูวะ
ได้แต่เจ๊ยันล้างตลอดเลย
ก็ดูอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เปล่าเปล่าทะเลีย
นี่มาดูนี่เขียวนี่ รถแข่งรถแข่งเขียว
แป๊บนึงแป๊บนึง
รถแข่งรถแข่ง
โอ้นู
อ๋อไอตัวนั้นมันใช่ไหมขาเคลียร์มัน
รถแข่งไม่ใช่คาเกียร์ ไม่มีล้อให้หมุนเลย ตัวนี้เป็นล้อยางว่ะ มีล้อยาง
อืม
ตัวนี้ล้อไม่มี เนี่ยลูกปืนเนี่ยจะไปซื้อมาใส่ตัวนู้น
อืม
รถแข่งรถแข่ง ถอดออกมามันต้องเชื่อมมันมีรอยต้องเชื่อมด้วย
รอยที่เขาเชื่อมมาแล้วใช่ไหม
นี่ก็ใส่แล้วตัวถ่วงหรือเปล่าหรืออะไรวะ
เราก็ต้องมาเชื่อมเก็บ
เชื่อมเก็บงาน
อีกนิด
เก็บงานให้ลูกค้าดีๆหน่อย เจ๋ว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  เสียดายนะแกไม่ได้เอาอินเตอร์เนาะ
อืม
ถ้าแกเอาอินเตอร์นี่จบเลยนะเนี่ย
วันนั้นที่เราเห็นตัวไหนนะไอชุดมัดไม่ค่อยดี
อินเตอร์
เรียกว่ามันก็อยู่กับ
อยู่เครื่อง
เออ
เครื่องดีเครื่องมี ตัวนี้เป็นแบบแป๊บได้เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นแบบเหล็กตันเลย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบ แป๊บเหมือนกัน
แป๊บเลยหนูมองไปเห็นไหมหนู
ตัวนี้เหล็กตัน เพราะมันสั้นเลย
อันนี้มองไปเห็นเลยเห็นไหมนี่
มันหักดิ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็ซ่อมตัวนี้
วิ่งหนี มันหลุดอ่ะ
มันหลุดหรือยังไงไม่รู้
หลุดหรือเปล่ามันเป็นตัวนั่นมัน ล็อกมันตัวนี้หรือเปล่า
เขาไม่อยากจะเข้าอีก
เนี่ยหรือเปล่าเนาะที่มันต้องเข้าดูเนี่ยก็ดูนี่ก่อนล็อก ใช่ไหม
ถอดออกมาเลย เดี๋ยวค่อยเช็คดูเป็นยังไงมันบานหรือเปล่า
ลองใส่ดูดิยันลองใส่ดูดิมันตรงกันไหม
มันบานมาก จะซื้อดอกขัดมาขัดหน่อยหน่อย ใช้ทางใช้ไม่ดูนะคนใช้ก็ใช้ <laughs> คนใช้ก็ใช้ไม่ดูเลยเย้ ชุดนี้ทำเองก็ได้นี่ ทำเองอีกแล้ว <laughs> สปริงหักตัวหนึ่ง สองตัว สปริงต้องซื้อมาเสริมสองตัว ทอง
ไม่มีมารยาท
<laughs>
ก่อน
ยังไม่ได้กินข้าวเนาะเจ๊เขียวไม่ยอมทำข้าวให้กิน
อาจจะอยู่บ้านนะทำไมไม่ทำกิน
ทำงานเนาะ
ช่วยคนอื่นล่ะ
หาผู้ชาย
คนอื่นเขาไปเปล่าเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวจะได้ ค่อยไปขึ้นประกอบเดี๋ยวล้างก่อน วันนี้เดี๋ยวจะรื้อปากพามาดูปาก ชุดนี้จะถอดออกเนี่ย ไล่เบาไล่เบา ขอตรงนี้ก็ได้เลยตรงนี้ชุดนี้ไม่ได้ไปทำอะไรมาแล้ว ชุดขาคงขาเคียมไม่ได้ไปแปลงอะไรมาแล้วเดี๋ยว FC ว่าไปแปลงโน่นแปลงนี่ไม่ได้แปลงเลยพี่น้อง
แค่จะถอดไอ้ส่วน
นี่มันจะหักหมดแล้วพี่น้อง
ถอดแค่ส่วนเกินออก ตัวพื้นนี่ไม่ได้ต้องทำใหม่ป่ะเนี่ยยัง
พื้นนี้ต้องทำมา
หักแล้วเนี่ย
สภาพ
ตอนนั้นมันก็มีแต่ฟางเอาเนาะแอะแยะอยู่นะ
ให้ลูกนี้ทำไมก็ใส่อย่างนี้ ฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะรื้อปากลงก่อน แล้วก็ล้าง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสัญจร
ได้จอดรอนี่ ยังอยู่อีก
โอ้คนนี้ข้าวยังไม่ได้กินเลยหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ ไปละบายสวัสดีครับ หิวข้าวแล้ว